อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PK Way to Go Channel นะคะ วันนี้ค่ะแก้วอยู่ที่โรมอิตาลีนะคะ ก็บอกกันเลยว่าอยากจะอาจจะไม่ได้วิดีโอยาวมากนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยแก้วเนี่ยตั้งใจไว้แล้วว่า อยากจะให้เวลากับแฟนแบบ 120%ไปหลังจากที่ 6 เดือนเนี่ยค่ะเราไม่ได้เจอกันเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดเนาะที่ทางอิตาลีเขาก็ล็อกดาวน์ด้วยแล้วว่าทางกาตาร์ที่เราอยู่เนี่ยเขาก็ล็อกดาวน์ด้วยมันก็เลยทำให้การเดินทาง ระหว่างประเทศสำหรับคู่รักที่เป็น long distance relationship คือคู่รักทางไกลเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากมากบอกก่อนเลยขอเป็นกำลังใจให้กับ หลายๆ คู่รักที่ยังไม่สามารถเจอกันได้นะคะ จนถึงณเวลานี้นะก็เร็วๆนี้หวังว่าทุกคนจะได้เจอคนที่คิดถึงนะคะ คนที่เราอยากจะเจอครอบครัวอาจจะไม่ใช่แฟน อาจจะเป็นครอบครัวที่เราอะอยู่คนละที่กับเขาก็ขอให้ทุกๆคน ได้เจอกันเร็วๆนี้นะคะ
Amore?
Amore qua.
What is this place called, baby?
Castel Gandolfo.
Amore?
Amore qua.
ค่ะ ไปค่ะ วันนี้ใช้รถคันเล็กนะคะ เพราะว่ารถคันเล็กที่โรมเนี่ยจำเป็นมาก เพราะว่าที่โรมเนี่ยหาที่จอดรถยากมากโดยเฉพาะในเมืองนะคะ การมีรถคันเล็กๆเนี่ยเป็นเหมือนแบบ สิ่งจำเป็นมากๆในบ้านของแต่ละคนทุกคนต้องมีนะ เป็นรถคันเล็กๆ แต่ว่าฟังก์ชันครบนะ แล้วก็เปิดประทุนได้ด้วยเก๋ปะนี่นะคะกำลังขับรถผ่านวาติกันซิตี้นะคะ นี่คือกำแพงของเขานะ เป็นแบบวาติกัน museum นะคะ ก็ชื่อร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่เคยมากินนะคะทำให้ดูตอนนี้ก็ไม่มีคนนะ ก็ร้านก็น่ารักดี เอ็นดู ก็เป็นร้านดังอยู่นะ เพราะว่ามีคนมากินเยอะ อาหารเยอะแยะ อ่ะแต่ว่าวันนี้เรานั่งข้างนอกนะคะ เป็นการจัดโต๊ะแบบ new normal นะ ก็จะเห็นว่าเขาก็จะนี่เนาะ มีที่กั้นระหว่างโต๊ะนะคะ ซึ่งเรานั่งโต๊ะนี้เนาะ แล้วเขาก็เลยมีที่กั้นให้นะคะ ทุกๆโต๊ะก็จะกั้นกันหมดก็คือแยกกันไปเลยนะ Please come. What is this, amore?
Focaccia, prosciutto.
Ah, it's a flowers.
Flowers.
What the name of the flower?
Fiori di zucca.
เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆนะคะ ของที่โรมนะ ตอนนี้ประมาณใกล้ๆแบบ4 ทุ่มนะ ของก็จะน้อยแล้วก็เยินนิดนึงนะ แต่ว่าทำไงได้เพราะว่ามาเวลานี้นะคะ แต่ก็ราคาแบบไม่ได้แพงนะ แล้วก็ไม่ได้แบบถูกนะ แล้วก็แกชอบผลไม้ของที่โรมจะชอบซื้อกีวีกลับไป เพราะว่าค่อนข้างที่จะราคาโอเคเลย แต่ถามว่าทำไม รอบนี้ถึงไม่มีราคามาส่งให้นะ เพราะว่าจะบอกเลยว่ามี
Supermarket ครับ
<laughs> เขามีคนนี้จ่ายให้ค่ะ ก็เลยไม่รู้ราคา
ครับ
เห็ดทรัฟเฟิลนางกำลังเลือกให้แม่อยู่ค่ะ
Oh, a little bit spicy.
ให้แม่แก้วนะ ให้แม่แก้วเอง <laughs>
Tartufo ครับ Truffle.
ทรัฟเฟิลค่ะ นางพูดครับทุกคำนะ เป็นคนมารยาทดี สอนมาดี
Mix of truffle ครับ
นี่นะคะแก้วก็จะมา wrap up แหละว่าเวลาแก้วมาโรมเนี่ยค่ะหลักๆเลยก็คือการที่เราทำไปซื้อ grocery คือซื้อพวกของกินกลับไปที่โดฮานะคะ เพราะแก้ว ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในสินค้าของอิตาลีนะว่าเขาแบบค่อนข้างที่จะมีคุณภาพที่ดีอะขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ